ตอนนี้ถ้าไปดูเพจพวกสลิ่มเพจพวกเสื้อเหลืองเนี่ย เขาก็จะพูดแต่ว่าแกนนำต้องติดคุกสู้ประยุทธ์ไม่ไหวหรอกเอาไม่ลง ประยุทธ์อยู่เป็นร้อยปีอะไรต่างๆนะครับ นะครับพวกนี้ก็คือจะเป็นพวกที่เขาเรียกว่าอะไรกองเชียร์รัฐบาล ก็จะเชียร์ว่าเด็กๆทำอะไรไม่ได้สุดท้ายต้องติดคุกติดคุกแล้วลำบากก็มีทั้งชูวิทย์มีทั้งใครทั้งใครออกมาเยอะแยะมากมาย นะ ก็แกนนำผู้ประท้วงก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับเขาเสียสละมาเป็นผู้ประท้วงแล้วเป็นแกนนำเนี่ยเขาคงไม่สนใจแล้วครับต้องติดคุกติดตาราง นะและการติดคุกติดตารางสมัยนี้แป๊บเดียวก็ออกจากคุกแล้ว ในในแต่ละปีเนี่ยในหลวงท่านพระราชทานอภัยโทษเยอะแยะ นะ นะสรยุทธ์ติดคุกเท่าไหร่อ่ะเจ็ดแปดปีหรือไงอ่ะ คดีทุจริตช่องเก้า นะครับเรื่องยักยอกเงินโฆษณาอะไรอ่ะติดคุกยังไม่ถึงปีละปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามีนาก็ออกจากคุกแล้วโทษตั้ง เจ็ดแปด ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีเนี่ย แล้วปีหน้าเนี่ยก็ออกแล้วติดคุกยังไม่ถึงปีเลย นะก็สามารถพักโทษได้นะใส่กำลงกำไร ข้อมือข้อตีนอะไรต่างๆเขาออกมาได้แล้ว นะครับณัฐวุฒิแกนนำเสื้อแดงอีกอาทิตย์ปีหน้าก็อาจจะออกแล้วมั้งติดคุกไม่เท่าไหร่บุญทรง สามสี่สิบ ปีอีกไม่กี่ปีก็ออกแล้ว นะครับเพราะว่าแต่ละปีก็จะมีการพระราชทานอภัยโทษ เพราะฉะนั้นแกนนำไม่ว่าเพนกวินลุงอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า เด็กเหล่านี้เขาพร้อมติดคุกเขาไม่ได้กลัวอะไรต่างๆนะไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็บอกติดคุกติดคุกติดคุกนะจุดจบในคุกอะไรต่างๆพูดไปเรื่อยครับ คือพูดให้เด็กกลัวแล้วคิดว่าเด็กมันจะกลัวเด็กก็ไม่กลัวแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนการทำผิดกฎหมายนะ นะผมไม่ได้สนับสนุนการทำผิดกฎหมายแต่กำลังอธิบายว่าการที่ไปข่มขู่เด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยว่าจะติดคุกเนี่ยไม่มีใครก็กลัวหรอก เขาเสียสละ เขารู้ว่าการกระทำของเขาเนี่ย เพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองเนี่ยมันก็ต้องแบบเสียสละมันไม่มีใครกลัวไม่ต้องไปข่มขู่นะ ไม่ต้องขู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครกลัวครับ นะครับแล้วช่วงนี้ก็ ไอ โอ ก็ทำงานหนักครับวันละสามร้อยครับ ไอ โอ สามร้อย ไอ โอ ที่เป็นนักข่าวก็มีตั้งผงตั้งเพจขึ้นมาคอยด่าผู้ประท้วงอย่างเดียว นะไม่นำเสนอข่าวแบบนี้ก็มีเชียร์รัฐบาลอย่างเดียว ยังไม่รวมถึงพวก สำนักสำรวจความคิดเห็นต่างๆนะผมก็ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวมันจะฟ้องเอา ช่วงนี้มันก็สำรวจความคิดเห็นออกมาเนี่ยสนับสนุนรัฐบาลหมดเลย พวกนี้มันก็เป็นไง เป็นพวกกองเชียร์รัฐบาล นะผมเชื่อว่าไอ้กลุ่มเหล่านี้มันต้องได้ผลประโยชน์ประโยชน์นะมันจะมาเชียร์รัฐบาลทำไมอันนี้ก็ฝากไว้ นะ อืม อืม อ่านะครับอืมเอาประชาธิปไตยของเรากลับคืนมาก็หวังว่าการเรียกร้องประชาธิปไตยมันจะทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกก็ไม่เป็นไรเห็นได้ข่าวลงภาคใต้นั่งเครื่องบินมีลูกน้องถ่ายรูปเอามาโพสต์เฟซบุ๊ก เหมือนทำนองว่าโอ้โหนายกนี่สนใจบ้านเมืองอ่านเอกสารบนเครื่องบิน นะนะก็ว่ากันไปครับ ก็เป็นนายกไปลงดูพื้นที่น้ำท่วมน้ำท่วมบ้างก็ดีนะครับถึงแม้จะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้งอ่านะ นะครับนะไม่เคยลงหาเสียงก็ไม่เป็นไรก็ลงไปนะครับ น้ำท่วมน้ำท่วมไปถึงนครแล้วก็กระโดดลงน้ำเลยครับพลเอกประยุทธ์ นะครับไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ ตอนนี้กำลังโดนพวกชูสามนิ้วโจมตีเรื่องเงินบริจาคน้องโฟกัสก็ถามว่าอ้าวไหนบอกว่างบประมาณมีไง งบประมาณฉุกเฉินมีเพียงพอรับบริจาคทำไม ก็เป็นคำถามที่นายกต้องตอบก็ตอบนะครับ นายกก็ตอบไปนะครับว่าทำไมต้องรับบริจาค นะแบบที่โฟกัสเขาพูดหรือเปล่า นะโฟกัสเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆโอ้โหแต่ปากของเธอนะพูดแต่ละทีเนี่ยคนดูเป็นล้าน นะมีทั้งมัลลิกามีทั้งด็อกเตอร์รัชดาอะไรออกมาสวนมาอะไรจากประชาธิปัตย์นะ นะครับก็ว่ากันไปฮะผมก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวกับพรรคประชาธิปัตย์ นะด็อกเตอร์รัชดาก็รู้จักผมดีเคยไปบรรยายอะไรด้วยกันนะฮะเรื่องมูลนิธิเด็กเนี่ย นะครับก็ก็สวนกันไปสวนกันมานะครับแต่คนที่ต้องตอบกลับไม่ตอบก็คือนายกนะว่าทำไมต้องรับบริจาคในเมื่อมีงบประมาณแล้วนะ หรืองบประมาณไม่พอหรือเงินไม่พอ หรือยังไงก็ต้องตอบฮะเพราะประชาชนเขาก็จะมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์เขาพูดในฐานะประชาชนโฟกัสนะ นะพวกสลิ่มพวกเสื้อเหลืองบางคนบางท่านก็ไปด่าโฟกัสว่าอืมสวยแต่โง่บ้างอะไรต่างๆรู้ได้ไงเหรอเขาโง่ ถ้าเขาโง่แล้วก็จะตั้งคำถามจนลุงตู่ปี๊ดได้ไง นะครับผมก็เชื่อว่าน้องเขาเป็นคนที่ อ่านะถามตรงประเด็นไม่ว่าจะเรื่องลิฟต์ในสภาผู้แทนราษฎร ในรัฐสภาเขาบอกว่าทำไมไม่ต้องแยกนะครับ แยกชั้นวรรณะนี่สสนี่สวอันนี้ประชาชนทั่วไปไม่มีเส้นมีสายต้องไปขึ้นอีกลิฟต์หนึ่งถ้ามีเส้นมีสายเป็นผู้ทรงเกียรติไปอีกลิฟต์หนึ่งมันก็แบ่งแยกชนชั้น นะครับ ไหนบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันนะรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหาร บอกทุกคนเท่าเทียมกัน นะความความเท่าเทียมไม่มีแล้ว นะเกิดมาก็ไม่เท่าแล้วบางคนเกิดมาก็มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน นะบางคนเกิดมาก็มีหนี้สินบางคนเกิดมายังไม่มีบ้านอยู่เลย นะคลอดลูกยังต้องนอนริมถนนอะไรต่างๆบางคนต้องอยู่วัดการศึกษานอกโรงเรียนนะความเหลื่อมล้ำในประเทศมันต่างกันเลย บางคนก็รวยมหาศาลเช่น ซี พี กิจการในประเทศจะแทบจะเป็นของเขาทั้งหมดแล้ว เอาไอ้นี่มาควบรวมควบรวมเจริญอย่างนี้ นะเออเบียร์ช้างนะเออเบียร์สิงห์ก็อะไรต่ออะไรอ่ะเซ็นทรัลอะไรต่างๆคนเหล่านี้ร่ำรวยมหาศาล ยังไม่นะ ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆภายในประเทศเกือบทั้งหมด นะก็เป็นของคนเหล่านี้นะครับคนอย่างนี้ก็ได้รับประโยชน์จากการเมืองโดยเฉพาะการเมืองที่มาจากการยึดอำนาจเขาก็ได้รับประโยชน์เต็มที่ นะเมื่อเขาเป็นผู้สนับสนุนรัฐบาล นะเขาก็สามารถผลักดันให้แก้ไขกฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่เขาได้ประโยชน์ได้หมด นะครับเนี่ยครับนี่ก็คือระบบนายทุน เนี่ยก็เล่าเล่าให้ให้ท่านฟัง อ่านะครับอืมนะครับชูวิทย์ตอนนี้ก็ดูแปลกๆนะ นะออกมาทำนองว่าเด็กนักเรียนจะติดคุกติดอะไรนะติดคุกลำบากนะ เออชูวิทย์ในช่วงหลังๆก็เริ่มเพี้ยนตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ยก็ไปสนิทกับ นะกองทัพซะมาก การแสดงความคิดเห็นก็จะไปในแนวนั้นหมด นะ ในแนวก็จะไปจะไปห้ามไปปรามพวกแกนนำสามนิ้วซะ นะจะเสียรังวัดนะครับเฮียชูนะฮะ นะครับอย่าไป พูดอะไรทำนองว่าให้เด็กนักเรียนเกิดความกลัวคุกตารางขึ้นมานะครับอืม นี่ก็คนก็ตามคดีดังๆคดีเอ๋ปารีณาสสพลังประชารัฐราชบุรีไปถึงไหนคนก็ตามนะครับก็อยากคดีให้คดีคืบหน้า ไม่อยากให้คุณเอ๋ นะใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองในความเป็นสสอยากจะให้ไปมอบตัวไปขึ้นศาลจะได้รู้ว่าตัวเองผิดหรือถูก เนี่ยคนก็ตามคดีคนดังๆเนี่ยสสเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยเขาตามอยู่ว่าคดีไปถึงไหนแล้ว เนี่ยประชาชนก็เป็นถามครับ ถามกันตลอดนะ นะว่าคดีไปถึงไหนแล้วนะครับ นะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับคนคนใหญ่คนโตมีคดีและคดีมันก็ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่ามันช้า มีความรู้สึกว่าเออทำไมช้าจังเนี่ยประชาชนเขาก็มีความรู้สึกอยากจะให้มันเร็วๆเข้ามาแล้วก็รีบ รีบแชร์รีบอะไรนะครับอืมอ่า นะฮะ เครดิตบูโรเยอะมากอืมนะก็ถ้าใครจะไปกู้แบงก์กู้อะไรนะตรวจสอบเครดิตบูโรไม่ผ่านก็จบแล้ว เครดิตบูโรนะ จบนะฮะนะเครดิตบูโรนี่ไม่ได้ละถ้าใครมีประวัติคดโกงเนี่ยมันจบเลยอะเรียบร้อย นะครับนะ เพราะว่า อืม เป็นทนายคดีหนึ่งได้กี่บาทไม่แน่นอนนะครับ ค่าทนายมีตั้งแต่เป็นร้อยล้านพันล้าน เอ่อหลักหมื่นหลักพันมีหมดครับมีคนถามเรื่องค่าทนายนะค่าทนายแล้วแต่ว่าคดีเล็กคดีใหญ่ คดีเล็กก็ได้เงินน้อยคดีใหญ่ก็ได้เงินเยอะ เป็นหมื่นล้านก็มีครับค่าทนายนะมีคนถามมานะครับ อ่านะครับกู้เงินห้าแสนกว่าจะได้เราต้องจ่ายไปเกือบแสนอันนี้เรื่องจริงครับ นะครับจ่ายนู่นจ่ายนี่ต่างๆนะมันสังคมมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับอืม อืม วันนี้คุณเอ๋ไปแจ้งความเพนกวินค่ะอาจารย์อ๋อนะครับคุณเอ๋ไปแจ้งความที่ไหนล่ะ ผมก็ไม่ได้ติดตาม อืมนะครับก็คุณเอ๋แกก็ไปแจ้งความพวกแกนนำ มาตราร้อยสิบสองมั่งร้อยสิบหกอะไรต่างๆมั่ง เอ่อ เอ่อนะครับอาจารย์พูดถูกครับ นะครับอืม คดีสสไวยพจน์ถูกศาลออกหมายจับพรรคพลังประชารัฐไปถึงไหนคดีเอ๋พลังประชารัฐไปถึงไหนคนก็ตามครับ นะเอ่อหลายๆคนก็อยากฝากคุณเอ๋ไปขึ้นสงขึ้นศาลจัดการคดีตัวเองวันๆไปแจ้งความคดีนั้นคดีนี้คุณเอ๋นะ นะเข้ามามาฟังเสียงหัวเราะอาจารย์ <laughs> ฮิวนะครับเราก็ฮิวกันนะครับ สบายๆนะครับ นะครับ